สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากการเอ่อโยกย้ายของดวงดาวนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะ ชาวราศีตุล มีทั้งหมดสามดวงดาวเลยค่ะ พระอังคาร พระศุกร์ แล้วก็พระพฤหัสนะคะ ดวงดาวดวงแรกค่ะ พระอังคารจะย้ายวันที่วันเสาร์ที่หกธันวา แรมหนึ่งค่ำ โยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ซึ่งช่วงเวลานี้นะคะ ชาวราศีตุล ถ้ายังไงแล้วนะคะ งดการเดินทางนะ แต่ถ้าคุณออกจากการออกจากบ้านและจะเดินทางไปไหนแล้วนะคะ ก็คือให้จอดข้างทางไว้ก่อนนะคะ แวะคาเฟ่ แวะซื้อกับคงกับข้าว กินคงกินข้าวอะไรข้างทางไปก่อนนะ แล้วก็พอช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีผ่านไปสักทุ่มสี่สิบ ทุ่มห้าสิบ อะไรเงี้ย แล้วค่อยเดินทางนะจ๊ะ ซึ่งพระอังคารนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุสิ่งอะไรที่ไม่คาดคิดนะคะ อะไรที่เราเซฟได้ก็ไม่ควรประมาทนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ดาวศุกร์ค่ะ จะโยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูค่ะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาขึ้นสามค่ำนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ซึ่งมีผลกับชาวราศีตุลค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอยู่ในภพสหัชชะ แล้วก็พระพฤหัสเนี่ยยังโยกย้ายนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาขึ้นสี่ค่ำ ซึ่งเดินถอยหลังอะค่ะ ก็คือจากราศีกรกฎนะคะ ถอยหลังไปสู่ราศีเมถุน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที มีผลก็คืออยู่ในภพสุภะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลชีพจรลงเท้าค่ะ จะมีเกณฑ์เหมือนกับเดินทางใกล้ไกลอะ ไปถึงต่างต่างประเทศได้ไหมได้นะคะ มีเกณฑ์เดินเดินทางต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานก็คืองานที่คุณเคยทำ ให้คุณไปสานต่อ ให้คุณไปทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมาจาก เอ่อ เครดิตมาจากอะไรสิ่งที่คุณเคยทำอยู่แล้วอะ มันเป็นงานที่คุณเคยทำ เป็นงานที่คุณคุ้นเคยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าการเดินทางเนี้ยเป็นการติดต่อก็คือไปให้ความ เขาเรียกว่าความรู้ก็ได้นะ เหมือนกับว่าไป ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนสอน เป็นคน เป็น เป็นวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องเดินทางหลากหลายจังหวัดไปถึงต่างประเทศ เพราะว่าสิ่งที่ความรู้ที่คุณมี ความสิ่งที่คุณทำ เป็นอะไรที่ดีกับคนหมู่มาก กับมวลชน มหา มหามวลชนนะคะ ตัวคุณเองก็เลยต้องเดินทางไปถ่ายทอดกับสิ่งที่โอเค เป็นสิ่งที่คุณเคยทำแล้วสำเร็จ ประสบผลสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าคุณเนี่ยได้เดินทางไปเหมือนกับว่าถ่ายทอดในสิ่งที่คุณทำแล้วสำเร็จนะคะ ซึ่งตรงนี้มีผลกลับมาในตัวคุณเองเนี่ยนะคะ หนึ่งความสุขค่ะ สองการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ตรงนี้มาด้วยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่า ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณทำ หนึ่งถึงห้า เท่ากันเลยทีเดียว อุ๊ย ทำไมขนาดนั้น เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณถ่ายทอดคุณเหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไรว่า เฮ้ย สิ่งที่ฉันทำเนี่ย มันจะมีผลขนาดนี้ อย่างที่บอกค่ะ ชาวราศีตุลตัวคุณเองเนี่ย ดาวศุกร์หมายถึงความสุข ตัวคุณเองเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ไปอยู่ในภพสัตชะ คือคุณเห็นคนอื่นมีความสุข แล้วคุณมีความสุข ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นดาวประจำตัวคุณเองเนี่ย หมายถึงเงินด้วย เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณทำอะไรให้ใครในจำนวนมาก หมายถึงคนหมู่มากมหาชน มีความสุขแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยคะ มีเงินมีทองอยู่แล้ว แต่สิ่งนี้กลับมาแบบทวีคูณ ร้อยเท่าพันทวี วันอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ อะไรอะไรที่คุณทำให้คุณมีความสุข ผลตอบแทนจะกลับมาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็ขอจบคำทำนาย แต่เพียงเท่านี้ของชาวราศีตุลนะคะ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ